สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai Channel วันนี้จะพาท่านมาเยี่ยมชมท่าเรือบั๊ค จุดผ่านแดนถาวรไทยลาวอำเภอเชียงของ ว่าวันนี้เป็นอย่างไร ตามกันมาเลยครับ ท่าเรือบั๊คจุดผ่านแดนถาวรไทยลาว ของอำเภอเชียงของวันนี้ มีสภาพเงียบเหงา ไร้ผู้คน เนื่องจากจุดผ่านแดนแห่งนี้ ต้องรอการเปิดจุดผ่านแดนที่ท่าเรือของเมืองห้วยทราย คือท่าเรือขอนแก้ว คิดว่าก็คงอีกไม่นาน การเปิดจุดผ่านแดนที่ท่าเรือบั๊คก็คงจะกลับมาเหมือนเดิม ก่อนการระบาดของโควิด -19 จุดผ่านแดนแห่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากทำให้พี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง ไปมาหาสู่ทำการค้า การขาย การส่งสินค้าไปมาได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องอ้อมเดินทางไกลไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ปัจจุบันจุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้มีการปรับปรุงกันขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการเปิดด่าน ทั้งอาคารบริการนักท่องเที่ยวของอบจ.เชียงราย ที่มีการปรับปรุงตัวอาคารและภูมิทัศน์โดยรอบ ปัจจุบันอาคารแห่งนี้ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเชียงของ ได้จัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพเก่าเมืองเชียงของ และอาคารของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ก็มีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ เป็นอาคารที่มีรูปทรงสวยงาม มีการออกแบบที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างครบครัน สำหรับจุดผ่านแดนแห่งนี้ สามารถข้ามไปข้ามมาเฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้น เอกสารที่ใช้ในการผ่านแดนก็คงจะเป็นบัตรผ่านแดน นอกจากนี้จุดเทียบเรือและบริเวณใกล้เคียง ทางกรมเจ้าท่าก็มีการทุ่มงบประมาณจำนวนมาก ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ขนาดใหญ่ เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเทียบเรือและการเดินทางของพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง ครับ คิดว่าคงอีกไม่นาน จุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้ก็คงจะกลับมาคึกคักอีกเช่นเดิม ในการไปมาหาสู่ของคนทั้งสองฝั่ง ทำให้เกิดการค้า การขาย การลงทุน ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีอาชีพ มีการ มีงานทำ และคิดว่าเราก็คงจะรออีกไม่นานครับ ครับ ในช่วงนี้ถ้าว่าท่านได้มาเที่ยวที่อำเภอเชียงของ ก็สามารถมาชมความงามของฝั่งโขง ท่าเรือบั๊คแห่งนี้ มาเช็คอินกันที่นี่ครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเชียงของ อย่าลืมนะครับ มาเชียงของ มาเช็คอินที่ท่าเรือบั๊ค จุดผ่านแดนถาวรของอำเภอเชียงของ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องฝากทุกท่าน กดไลค์ กดติดตามที่ช่อง baanfai channel กราบขอบพระคุณครับ